ตอนนี้เราก็ปรับแต่งเสริมแหนบให้กับรถ Revo Z Edition เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงล่าง 3 ตันครับ หรือจะ 3 ตันครึ่งก็พอไหวนะครับลำนี้ลูกค้าอยากได้เตี้ยนิดนึงนะครับ เราก็ใส่กล่องโหลดประมาณ 1 นิ้วให้นะครับ ลูกค้าไม่อยากให้รถสูง เพราะว่าหลังคามันจะติดครับนี่ฮะช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นก็เหลือน้อยหน่อยเพราะว่าถ้าเราโหลดปุ๊บเดี๋ยวการรับน้ำหนักของแหนบนั้นก็จะเหลือน้อยลงดังนั้น ช่วงเด้งด้านหลังเราจะใส่ลูกยางตัวกลางนะครับ เพื่อให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ช่วงล่างสวยๆนะครับ เรามาดูทางฝั่งทางด้านหน้านะครับ หัวแหนบทางด้านหน้าจะอยู่ประมาณนี้ครับ เราใส่ลูกยางบางนะครับนี่ฮะใช้ลูกยางบางนิดนึงเพื่อให้เขามีช่วงยืดหยุ่นได้มากนิดนึงนะครับ ขับรถเบาก็จะไม่กระด้างจนเกินไปนะครับ ใส่ยางรองแหนบแบบนี้เหนียวทนครับ รับน้ำหนักได้ครับ3 ตัน 3 ตันครึ่ง ไหวครับสบายครับ นี่ฮะใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่น เติมแหนบ2งอเข้าไปข้างละ 1 แผ่นด้วยนะครับ ซุ้มล้อก็จะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับนี่ฮะก็น่าจะประมาณ 3 นิ้วนิดหน่อย หรืออาจจะ 4 นิ้ว เดี๋ยวขอวัดดูนิดนึงนะครับ น่าจะอยู่ไม่เกิน 4 นิ้วครับนี่ฮะประมาณนั้นนะครับ 4 นิ้วก็โอเคนะครับ ลูกค้าเขาไม่ต้องการให้รถสูง เพราะว่าเวลาไปวิ่งงานแล้ว หรือว่าไปธุระอะไรประมาณนี้หลังคาที่สูงก็จะลอดใต้สะพานลำบากครับ ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูสวยๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ติดตั้งวางเพลาลอย คิดถึงอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรามีไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ3 ตัน 3 ตันครึ่งไม่อยากให้ท้ายสูง ก็จัดให้ครับโหลดลงมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นข้อดีของรถที่เป็นตัวแคปนะครับ Z Edition ซุ้มเขาจะโปร่งๆนะ ถ้าใส่ล้อแบบนี้ล้อเขาไม่ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยดีครับนะฮะเห็นไหมฮะล้อเขาไม่ออกเนี่ยต้องบอกว่าดีเลย ใส่ล้อ 14 นะครับ เป็นกระทะปั๊มเห็นไหมครับล้อเขาไม่ออกมา ดังนั้นถ้าล้อจะมุดซุ้มได้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ เราจะได้มีช่วงยืดหยุ่นนะครับ เราจะบรรทุกงานได้มาก จะไม่นั่งเผาง่ายนะครับ เราตัดลูกยางให้นิดนึงด้วยนะครับ ตัดลูกยางกันกระแทกให้นิดนึง ใส่ได้ครับ3 ตัน 3 ตันครึ่งใส่ได้แบบสบายๆเสริมแหนบให้โอเค สามารถที่จะรับน้ำหนักได้3 ตันครึ่ง ขอบคุณนะครับสำหรับเถ้าแก่นี้ก็เป็นลำที่2แล้วครับลำที่2ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกอู่ปาริชาตเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ เจ้าของรถมารับรถแล้วครับแป๊บซี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะสองลำนี้นะครับ ช่วงล่างของอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ